อ่าบริจาคเหรอ ไม่มีถ้ามาเอาได้ได้ครับ
เป็นไงบ้างเสื้อผ้าจัดให้เรียบร้อยประมาณนั้นนะครับ
เออ เออได้
ของนี้เราก็
นะ
ก็มาจัดให้เรียบร้อยเผื่อใครมาหยิบมารับนะครับ
ครับ เผื่อใครมาหยิบจะได้เออแลดูดีหน่อย เสื้อ
ดีเลย
นี่นะเสื้อนักเรียน แล้วก็ เสื้อใส่ใส่อยู่กับบ้าน
มันก็ยังดีๆเลยนะครับ
ครับยังยังใช้ได้อยู่ ยังดีอยู่ อันนี้จะเป็นรองเท้าเด็ก ครับ
อ๋อรองเท้าเด็กนักเรียนนี่
ใช่ใช่ รองเท้าเด็ก เนี่ยเนี่ย
มีทั้งผู้ให้และผู้รับ
ใช่ใช่
เมื่อสักครู่เห็นเป็นกลุ่มไหนอะไรไงพี่
กลุ่ม คู่นี้มันจะเป็น กลุ่มที่เป็นแรงงานอ่ะเออเขาใช้กิจกรรมช่วงวันหยุดอ่ะเพื่อมา ก็ก็คือเสื้อผ้าเนี่ยถ้าเราเหลือใช้แล้วเนี่ย เรามาให้ นะกับผู้ที่ อยากจะได้ ถ้าผู้ที่ไม่อยากได้เราไปให้โดยตรงมันก็จะไม่เกิดประโยชน์แล้วก็อาจจะ อาจจะเกิดผลกระทบจากคำพูดที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
นะก็เรามาให้มาแฝงไว้ที่ที่ตู้แฝนร่วมบริจาคมันมันจะดีกว่ามันจะตรงตรงกับจุดประสงค์ที่คนอยากได้ นะเพื่อเขาเอาไปได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ อ่า
ก็ไม่ต้องมีเสียงให้เรา
แล้วเรา ครับ มันก็จะเราก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ที่มัน ที่มันตอบรับที่ไม่ดีอ่ะ
เออ
อ่าอันอย่างนี้เรา เรามีแต่คนสรรเสริญมีแต่คนอืมรู้สึกว่าเขาแค่เขามีความสุขเขารับไปเราก็ได้แล้ว ครับ เออก็ได้แล้วในเจตนาของเรา เขาทำข้าวอยู่เก็บภาพเลย นะ เก็บภาพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเก็บภาพไปทำข่าวเลยใส่ไปเลยลูก แบบใส่ไปเลยลูกใส่เป็นชิ้นๆอะไรก็ใส่ไป
เวียปลากระป๋องใต้เบาะเอาออกยัง
โอ้โห นี่มันได้ตั้งแต่เจตนาจะทำแล้ว คนทางอ้อมแต่ว่า มันก็ได้ความสุขทั้งสองฝ่าย
อืม
เฮ้ยไข่มันจะไม่ไอ้นี่เหรอ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็หมดไปแล้วชุดนึง
หกร้อยครับ ไล่ทำมาสามตู้ตู้แถวบ้านไล่มานี่นี่แล้วก็มานี่
อืมหลายตู้ว่างั้นนะ
โอ้ทำมาหลายตู้
ก็แบ่งแบ่งหลายแบ่งหลาย ๆ ที่นะแถวบ้านทั่วถึงนะครับ
โอ้ดีถือถือว่าตั้งใจอย่างแรง
คนไม่มีจะได้มาหยิบเอาไปได้
โอ้ กี่ตู้แล้วอ่ะ
สามตู้ครับ
อืม ทำไมถึงต้องกระจายใส่อ่ะ
ก็จะได้ทั่วถึงนะครับ ก็แบ่งมาตามคน ถ้าไปใส่ไว้ก็จุดเดียวคนที่ตรงนั้นเขาก็จะได้คนเดียวไงถ้าเราแบ่งมาหลาย ๆ ที่คนไม่มีเขาก็จะได้มาหยิบไปได้อะครับ
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ